ครับสวัสดีครับอ่าเมื่อนี้ มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งครับพี่น้อง ครับก็เป็น นะครับ ช่วงค่ำนะครับ ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาครับพี่น้อง
เขาก็สวยอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าเป็นเวลาหกโมง อ่าหกโมงแรงครับพี่น้อง กับพาลูกพาหลานนะครับ มาเที่ยวเขื่อนเมฆาครับยามแลง นะครับ นี่ตอนนี้ก็ตะเวนไกลสิตกดินแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ตะเวนไกลสิตกดินแล้วก็มาถึง อ่าเพิ่งมาถึงนะครับพี่น้อง ก็เอาคันนี้มาครับ อีซูซุทีอาร์คันนี้เนาะพี่น้องมา ครับ พาเด็กหน่อยมา เที่ยวเขื่อนครับมา มี อ่า ส้มตำครับส้มตำแล้วก็ไก่ย่างพี่น้อง
เรียบร้อย
กินเสร็จค่อยถ่ายรูปค่อยเล่นน้ำ
เอากินกินใครจะกินอะไรยังไงส้มตำ
อ่ะกินเลยเด็กๆกินอย่าให้เหลือ
ช้อนในนั้น กินกิน
กินเลย
มาไม่ป้อน มาไม่ป้อนไก่มา
เยอะมินเยอะไปเดี๋ยวแม่
ครับ อ่ะกินกิน
ข้างหลังอันไหนเผ็ด
โอ้ยมันถุงเดียว
มัน
ถุงเดียวลูกเอาแบ่งแค่แบ่งออก
อันนี้คือไม่เผ็ดค่ะ อันนี้คือเผ็ด
เออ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 นั่งลง
แบ่งมาแบบ เป็น two-tone อะ
ทูโทน
เออ นี่ไงข้าวปุ้นเผ็ดไหม
เอาข้าวปุ้นนี่เด้เทใส่อันนั้น
โอ้ยเห็นไหมมันช่างแสบลิ้น
นี่เอาไก่ย่างมากินแบ่ง
ช่างเอาใส่เวอร์
ไก่ย่างไหมไก่ย่างเอามากินเลยหามเหลือดิกินให้เบิด เนี่ย ไก่ย่างส้มตำ
sorry
ไก่ย่างไก่ย่างส้มตำกินให้เบิดเลย กินเล่นเลย
เฮ้ย
เออ
แรงเข้ากางเกง
ไก่ย่าง
ขนมจีนเอาขนมจีนออกมาใส่โฟมไว้ก็ได้
ค่ะไก่ย่างยั่วๆจ้า เลิศ
นำนำอ่ะถึงบ่ ถึงไหมถึงไหมฮะ
น้ำตะน้ำมันเป็นแบน
อืมอืม
ส้มตำอร่อยต้อง
เดินเล่นตรงนั้นได้ไหมแต่ไม่
สายห้าโปรโมทอีกหนึ่ง
เดินเล่นได้ไหมมันมีกระท่อมศาลา
เอากินก่อนกินก่อน
กินก่อนจังไป
มันเป็นร้านอาหารค่ะ
แต่ว่าเขา
ไม่ต้องไปหรอกค่ะ มันไม่มีอะไร มันมีนอกจากกระท่อมคือมีแต่กระท่อมอย่างเดียว
เขาไม่เปิดแล้วเพราะว่าโควิดไง
ใช่
แต่มีคนมาอยู่
กินกินนี่นมจีนผู้ใดเสีย
มันไม่ค่อยมีคนมาหรอก
ครับนี่ก็สิเป็นบรรยากาศยามแลงนะพี่น้องแต่เป็นไก่สิตกดินแล้วครับนี่
ผู้ชาย อย่าไปกลัวเรามากันเยอะ
ทุกคนคือรถไป
วิ่งใครวิ่งมันก็จบแล้ว
มีคนขี่รถไป
อืม
อะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่
เป็นคน
สุดยอด
จริงแบบ
พาเด็กหน่อยมาอย่างมื้อนี้
พาเด็กหน่อยมาชิวๆชิวๆริมเขื่อน
อืม
ไม่ใช่มาดู
มาดูอะไร
พระอาทิตย์ตก
โอ้มาดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่เรามาค่ำเกินไปพระอาทิตย์มันเลยตกไปแล้ว
ใช่แต่ก็วิวดีอยู่
พระอาทิตย์มันตกไปแล้ว
เหลือแต่ตอนนี้เหลือแต่จะมืด
ดูเหมือนเงียบแต่ก็ไม่เงียบ
จะไปวุ่นแม่จะขับ
ตรกครับครับ
หมายังห้าวกับหมาเลย หมายังห้าว
แซ่บบ่แป้ง
มันต้องแพ้เรา
อร่อยไหม
มันต้องแพ้เราอะหมา มันต้องแพ้เรา
อ่ะครับพี่น้อง
ขึ้นมานิดนึง
เดี๋ยวเห็นเด็กหน่อยกินผมก็อยากแล้วครับ เดี๋ยวจะไปกินกับเด็กหน่อยกันครับ
น้ำลายแตก
น้ำลายออกแล้ว มีหลายอย่างครับ
แต่ว่าเอาตรงๆมัน
ไก่ย่างส้มตำขนมจีนครับ
ใช่แต่ว่าเส้นมันอยู่ไหน
ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วพี่น้อง
เพราะมันไก่พี่น้องตะเบนกลับบ้านแล้ว
แซ่บปะ
แซ่บ
อร่อยหรือเปล่า
อร่อย แซ่บนัว
แม่เอาหนัง
เอาหนังเหรอ
เอาภาพยนตร์เหรออ๋อนี่นี่ภาพยนตร์เนี่ยเธอชอบภาพยนตร์เหรอ ไปสิคะ
ก็หนังอ่ะ
อืม
เนี่ยหนังอันอ่ะกินได้เลยหนังพี่เมียกินได้เลย
ปาก
หนังยายก็กินได้เหมือนกันเลย
อ่ะกินกิน
มันเลย
เฮ้ยพี่น้องแซ่บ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 นัวนัว
แซ่บไม่แซ่บสังเกตเวลากินก็คือเงียบก็คือแซ่บถ้าเงียบนะคือแซ่บ
เพราะมันไม่โสเลกันเลย
เพราะมันไม่โสเลกัน
หนัง
จกตากันเลยตอนเนี้ย
หมามันมาดูคนกินอ่ะ
ใช่ไหม
หมามันอยากกินอ่ะ
เออมันไม่ค่อยเจอ
เราก็กินกระดูก
ให้มันกินกระดูก
นี่ไงต้องต้องมาถ่ายตอนตอนเช้าเช้าอ่ะพระจะบิณฑบาตตรงนี้เหรอ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
คนมารอ
ก็จะเศร้าดอกประมาณแปดเก้าโมง
เขาดูดน้ำ
สวยๆเลย
ส
สวยๆอยู่ใช้ซ่อมค่ะ
ตอนกลับบ้านมันจะเหม็นให้มันอยู่ด้วย
ดมไหมเธอต้องถอดเกิบขึ้นรถนะ
เป็นไรดอกถอดเกิบ
เราเหยียบเราเหยียบนิดเดียวเอง
เอาหนัง
เธอต้องถอดเกิบขึ้นรถค่ะ
แม่
เธอถึงจะไม่เหม็น
เอาหนังเหรอ
หนัง
นี่ค่ะ ภาพยนตร์อยู่ตรงนี้นะคะ
กินแล้วหนัง
คิมก็พูดจริง
ตอนค่ำจะมีดาวตก พอทายเรือ
แซ่บแซ่บ
มันจะตกอยู่ไกล
ใช่
นู่น
อืม
ไม่หรอกไม่หรอก
เอาวะส้มต
มันโดน มันโดนภูเขาบัง
อืม
ภูเขามันสูง มันไปหลบอยู่
ำหลังต้องไปตำส้มตำกินที่สวนลำไยนะ บรรยากาศมันได้มาก
แซ่บเลยพี่น้อง
แม่
น้ำลายแตกได้นี่
อืม
หนูฝันว่าพี่เจมเป็นซานตาคลอส
น้ำลายแตกน้ำเลยนี่หูอยู่
อยู่อยู่ตรงบนฟ้านู่น
อากาศคือดี
ไปบ้านหนู พี่เจม
ดีแบบยุงกัด
ไม่กัดไม่มียุง เออ
เหรอ
แบบอยากให้หิมะตกแล้วก็ซานตาคลอสมา
แสดงว่าเลือดเธอมันแซ่บ
ปกติอยู่บ้านสำนียุ่งหลายเลย
อ่า
อันนี้บ่มี
เอออยู่นี่ก็บ่มียุงอ่ะ
อืม
อันนี้ว่ามียุงนะ
อืม
พ่อ
ก็คือมันอยู่ไกลน้ำเนาะ
พ่อ
หืม
อยากให้หิมะตก
ยุงมันอาจจะหยานยุง
โอ้ย
ประเทศลาวเขาก็มี
ใช่ใช่ปีที่แล้วนะมัน
ตอนนี้น่ะ
snowman
มีหิมะตกประเทศลาวอ่ะ
ประเทศอื่น
ซานตาคลอส
ประ
ใช่เหรอ
ประเทศอื่น
อืม
อืม
อ่ะ
เวียดนามก็ตก
มันมีจริง
ประเทศอื่นมี
เหรอ
ๆ ตอน
snowman ที่มีชีวิต
ตอนหนาตอนหนาหนาวว่างหันอ่ะ
โอ้ย
อ่ะฮะ ทำไม
ประเทศลาวหิมะตกไงที่บ้านเราหนาวหนาวอ่ะ
อุ๊ย
ไม่ต้องอยากเล่นหรอก หนูก็คงคางกระต่ายสั่นนะหนูไม่ได้เล่นหรอก
เอาหมา เอาหมาลงไปจุ่ม
ขนาดบ้านเราไม่มีหิมะตกเรายังหนาวเลย
เฮาบ่คุ้นนะ
เกาหลี
อ๋อมาคุณอ่ะ
อยู่เกาหลี
ประเทศเกาหลีก็มี
อยากไป
หิมะตกอ่ะ อืม อากาศมันดี
น้ำเขียว
เกาหลีหนาว
ประเทศอเมริกาก็มี
โอ้ ย พูดหลาย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เซิร์ฟเวอร์
มันน้ำน้ำลายแตกน้ำระบ่
อืม
ก็ยังสีแสบเลย
โอ้ย
นี่พี่น้องพา ลูกหลานครับพามากินตำส้ม
เดา
ตำส้ม ไก่ย่างครับส้มส้มตำไก่ย่าง
แม่
เส้นขนมจีน
ขนมจีน
เอาไก่ไปแล้ว ไก่ไปแล้ว
อื้อหือแตกสุด
โอ้ย
นี่ก็จะเป็นเขื่อนนะครับเขื่อนเมฆา เขื่อนเมฆาที่พี่น้อง
ไก่ยังไม่ตายแกไม่
ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ คนสิหลายครับแล้วก็น้ำสิเต็ม น้ำสิเต็มบริเวณนี้ครับนี่
ฟังผลเป็นร้านอาหาร
ฝั่งตรงข้ามไปนี่จะเป็นร้านอาหารนะครับ
ฮะ
แม่มีเน็ต
ไม่มีปิด
แต่ว่าแนมไปมันไกลพี่น้อง
ของโทรศัพท์ไม่มี
แนมมาเห็นมืดแล้วตอนเนี้ย
แม่ หนูอยากดูยูทูบ
ทั้งมืดแล้วก็น้ำก็ลดครับนี่
ไม่มีน้ำโอ้ไม่มีอันนั้น
มีเน็ต
ไม่มีเน็ตของแม่แม่ไม่ใช้ละ อย่าขอเออวันเปิดเออพ่อมึงเอามาโอ้ย
อืม
อืมมาหาแบบนี้สิเนี่ย
อืม
เยอะจ้า
อื
ได้ feel มาก
ม
เยอะจ้า
ตอนนี้ใกล้จะเกลี้ยงแล้วจ้า ก็คือ
เปิดไฟกินตำสมแล้วพี่น้อง
อ๋อ อ่ะเปิดไฟให้พ่อก่อนพ่อถ่ายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกินให้เบิดเลย
คิดจ้า
กินให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือครับ
แนวเนี้ย
อืม
หนัง
กับเบอร์
แซ่บเวอร์
ตำทะเลนะคะวันนี้
พาเด็กๆมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
อันนี้ก็คือหัวบักหอยค่ะ
ตำ
ธรรมชาติมาก
ตำทะเลกับตำลาว
ผมเริ่มเพชรอะไรพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ เสียดายมาคำพูดครับมือหลังตรงมาแต่เว้นเว้นจังหน่อย
เมื่อหลังต้องเว้นเว้น
มามือนี้แต่เว้นตกดอกครับ แต่เว้นตกดินแล้ว
อยากเห็นบรรยากาศตอนเช้าต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ
ปุ่น
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
<laughs>
จะได้มาตอนเช้าให้ดู
ใช่ จะได้มาตอนเช้าให้ดู ช่วงเวลาดีๆ วิวดีๆ
อันกินไหมหนัง
ตอนนี้ห่วงกินอยู่
กิน เอามา
เอาหนัง
วันเปิดไฟอีกนะไม่กินแล้วบอก
กินอยู่
ไม่กินเปิดไฟให้พ่อถ่าย
คือแบบ
อันนี้จะเป็นกระดูกมันเนาะ ใช่
แบบเราหิวน้ำก็กิน
แค่เลยนะอืมแค่เลย
น้ำสระก็ได้
เอออยู่น้ำก็กินน้ำสา
พอดีว่าน้ำมีเยอะ
อืม
กินน้ำเต้าหู้ไม่ได้เดี๋ยวจะทำให้อ้วน
เส้น
โอ้ยไม่อ้วนหรอก
มันไม่อ้วนหรอกค่ะ
อ้วน
มันไม่อ้วนหรอก เชื่อสิมันไม่อ้วน
ทำไมพวกนี้ไม่กิน
ขนาดทำให้ตัวผอมอ้วนจาง
แมง แมงกะพรุนนะที่ว่า
ไม่ไม่อยาก
เขียว
มันอมน้ำไหม
อันนั้น มันอมน้ำ
อมน้
แซ่บป่ะแปะ
มันลอยน้ำเหรอ ำอืมมันอมน้ำแบบ
กินนะ อะไรคนเนี่ยกินไป
อืมเข้าเนื้อเกินมา
มิ้นเพื่อนยังมาน่ะ
ด้านหลังอ่ะ
อุ้ยเพื่อนเองอ่ะทักทายเพื่อนเอง
เหลือแต่เราคนเดียวคนอื่นกลับแล้ว
เออ อืม
อ่ะรีบกินรีบกิน
อือฮะ
อืมอ่ะ
หน่อไม้คือแบบ
ยังไม่บอกแล้วอ่ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
น้ำมันแบบ อันนั้นในปากเลยอะ
อืม
เราไม่กินหมู
น้ำส้มตำอะ
อืมจะแซ่บเลยกินกับตำทะเล
อืม แซ่บคือก็เจ้าของไม่กินตำ
ใช่
แม่ไปหาจับปูอยู่ตรงสระนู่น
อันนี้คือตำป่า
อืม
จึงจะแซ่บ
อืม
มันอร่อยใช่ไหมมิว
อืมมันเปลี่ยนบรรยากาศไง
อร่อยสุด ให้มันเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
มันไม่ค่อยตกที่แม่บอกเลย
ปกติกินแต่ตำบกหมูอยู่ให้
ค่ะ ว่าไม่ค่อยแซ่บ
อันนี้มากินอยู่เกลือนมันมา
ใช่ แล้วจะก็สี เขื่อนหนูก็มี หนูก็กินอยู่เขื่อนอยู่บางเวลา
เขื่อนเมฆา
แต่ไม่ใช่เขื่อนนี้เขื่อนนู้นในป่า
เขื่อนนกอันนี้คือเขื่อนนกนู่นต้องปีนอยู่
ในป่าเขาไปอีก
อืมหัว
ฮะ
เดี๋ยวเสียงคน
อืม
แซ่บมั้ง
อหย่างเออเขาใส่หม้อ
มันขนาดกระทุ่มเป็นเหล่าแล้ว
แม่
อืม ช่วยเนี่ย ตะกี้น่ะน้ำมันขึ้นฮอดนี้เลยนะ อันนี้น้ำมันลดไป
อืม มันจะไม่เห็นยังไงอ่ะ
อืม
ตอนที่เราเคยมาเหรอแม่ กับพวกนึงอ่ะ
เขาทำอยู่ตรงไหนแมคโคร
เขาเอาดินมาถม อืม
น้ำมันขึ้นแบบนี้เขาทำไง
ข้างใน
ข้างในบ่
ให้มันโคเห็นตรงไหน
พูนเห็ดอยู่ทางใน
ให้อัน
น่ะ
ให้เอาอ้วนไหม
ให้อย่างงี้อ่ะ
ตอนที่เราเคยมากับพวกนึงอ่ะ
บ่
ปลายางเอาอ้วนนะ
อืม
มันจะมีหินก้อนใหญ่ๆอ่ะ
เออปลายางเอาอ้วน
อ๋อเขาเห็นอยู่หม้องหันบ่
อืม
อืม
อืมเขาตัดออกแล้ว น้ำท่วมอะ เขาตัดปลายางออก
เขาตัดยางออก
แบบ
มัน
แล้วเขาก็
หินก้อน
ขึ้นมา
เฮ็ดอยู่นั่น
หินก้อนอย่างใหญ่เท่านี้เลย
อ๋อ หมองปลายางนั้นเป็นที่ของเขื่อนบ่
มันขึ้นมาอีกไง อืม เบิดเลย
เห็นบ่
ขึ้นมาแล้วมันก็
มองนั้น
มันก็ที่ของเพื่อนเบิดนั่นแหละ
ลดลดลดเนี่ยหน่อ
จนห
แต่เขา
ไม้นี่แบบ
อดเอาตยแต่ว่า
เฮ็ดแถวถอนนะ
มันส้มตำแตกหินแต่มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่
ของของของเอาตยอ่ะอืมแล้วยังมาทันเฮ็ด เขาเฮ็ดมาแค่หอกหอกของเอาอ้วน
แต่ว่าไอ้พวกเส้นข้างนอกอะ
มองปลายางเมือง
อืม
แต่หิน
นั้น เครื่องเครื่อง
แต่
ดูอันมันมองอ่ะ
เครื่องปลายางเลย
แต่หินมันกินน้ำ
เครื่องปลายางเพราะว่า
มันมอง
ยางน่ะแล้วเราตัดออกหมดแล้ว
มันก็เลย ตัวเล็กลง
วะ อือหือ
โอ้พี่น้องก็จะสิบ่เบิด
เกลี้ยง ก็คือเกลี้ยง
อืม
ตั้งแต่สิกินบ่เบิดพี่น้องนี่
ไก่อีก
แซ่บแซ่บครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง
เอาไก่ตรงนู้นก็ได้
ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้พี่น้องเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเด้อ
โอ้
สำหรับคลิปนี้พาเด็กน้อยมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ
คนบอก
มากินส้มตำอยู่เขื่อนครับตะเวนตกดินครับ
ตกไปแล้วตะวิน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แต่ว่าตกป่าตก
สวัสดีค่ะ